สวัสดีครับ อยู่กับ Gingerhair ARPG ครับ วันนี้อยู่กับ Path of Exile สอง ครับ คลิปแนะนำผู้เล่นเก่าอันล่าสุดนะครับ ผมแนะนำให้ผู้เล่นซื้อคลังไปหลายชนิด อันนี้ต้องมาอัปเดตกันนิดนึงนะครับ ว่ามีคลังชนิดหนึ่งที่เกมภาค สอง ไม่มีก็คือ map นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนั้นยังไม่ได้ซื้อหาไม่เจอไม่ต้องตกใจนะครับ ตัดคลังนั้นออกไปเหลือ coin มากขึ้น ทีนี้คำถามคือเมื่อซื้อคลังที่ผมแนะนำมาแล้วนะครับสองชนิดหลักๆ ตอนที่ยังไม่ลดราคานะครับ ก็คือคลัง currency นะครับที่น่าซื้ออันดับหนึ่งเลย กับคลังพรีเมียมเพื่อใช้ในการเทรดอันดับสองเนี่ยเราจะใช้งานมันยังไงนะครับหลายๆคนซื้อมาแล้วยังไม่รู้นะครับ หลอกให้ซื้อหรือเปล่าแต่ไม่เห็นมีอะไรมันก็เหมือนคลังเปล่าๆเดี๋ยวนี้เรามาลองใช้งานมันดูนะครับ อย่างแรกนะครับในการสังเกตว่าคลังไหนคือ ถ้ามีจำนวนคลังเยอะๆนะครับ สัญลักษณ์ของคลังจะเป็นตัวบ่งบอกสำหรับประเภทคลังที่ เป็นคลังพรีเมียมเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นรูปเพชรนะครับ และคลัง currency สัญลักษณ์จะเป็นรูป Chaos Orb นะครับ หรือรูปหน้าคนสีทองนะครับ สองสามหน้าติดกันนะครับ วิธีการหานะครับ เราก็นะเลือกหาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับคลัง currency อาจจะเล็กๆหน่อยเทียบกับของภาคหนึ่งเพราะว่าจำนวน currency ที่มีมันยังน้อยอยู่ ทีนี้วิธีการใช้งานครับเออผมขออนุญาตปิด death counter ก่อนนะ เพราะว่ามันบังอยู่นะครับ ใครอยากรู้ death counter คืออะไรมาเจอกันใน Steam นะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานอย่างแรกเลยนะครับ เราจะลากมันขึ้นมาข้างบน เพราะว่าจริงๆ เราจะมีคลังหลายอย่าง แต่คลัง currency จะเป็นคลังที่สำคัญที่สุดในเกมนะครับ ทั้งต้นเกมและ late game เพราะฉะนั้นวิธีการที่ลากมันไปข้างบนที่ง่ายที่สุดนะครับ คือการคลิกขวาครับผม คลิกขวา แล้วคลิกขวามันจะขึ้นไปอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นพอเนี้ยเสร็จแล้วนะครับ อันที่สองที่เราจะคลิกขวาไปนะครับ ก็คือคลังพรีเมียมนะครับ จริงๆ อยากให้อันไหนอยู่ข้างบนก็อันนั้นนะครับ แต่แนะนำว่าเป็น currency เสร็จปุ๊บนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อตามชอบนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อตามชอบนะครับ ไม่มีผลในกับการใช้งานมากมายนักนะครับ เดี๋ยวคืน คลังพรีเมียมเนี่ยเดี๋ยวชื่อมันจะ อัตโนมัติของมันเอง เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่สมมุติผมเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ครับ ผมอาจจะตั้งชื่อคลัง currency ว่า currency นะครับ และที่สำคัญเนี่ยหน้าตามันจะอยู่ประมาณนี้หลังจากเปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับคำว่า affinity นะครับ affinity หมายถึงธาตุหมายถึงชนิดของของนะครับ affinity ของคลัง currency ก็คือ currency งงไหมครับ งง อย่าไปงงครับ วิธีการง่ายๆครับ คือถ้าเราติ๊กค่านี้นะครับ เวลาเราใส่ของเข้าคลังแบบอัตโนมัติ เวลาเราใส่ของเข้าคลังแบบอัตโนมัติ มันจะเด้งเข้าไปที่คลังนี้ทันที โดยที่เราไม่ต้องลากคลิกลากคลิกนะครับ เพราะฉะนั้น จงพึงติ๊ก affinity ที่เราต้องการไว้นะครับ ตัวอย่างครับผมอาจจะมีคลังพิเศษชนิดอื่นมาให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลัง gem นะครับ คลังขวดนะครับ ไอ้คลังพวกนี้เนี่ยนะครับ มันจะมี affinity เพราะฉะนั้นการติ๊ก affinity นะครับ มันก็จะทำให้การใส่ของพวกนั้นเข้าไป มันจะไปอยู่ในคลังชนิดนั้นอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนไปหน้านั้น และไม่ต้องลากของเข้า สะดวกไหมครับ ค่อนข้างสะดวกเลย ทีนี้นะครับ พอทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เรามาดูครับ ทั้งขวามือของผมนะครับ ผมมีตัวอย่าง currency ในเกม ซึ่งคุณจะ drop ได้จริงจากการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับ วิธีการคลิกใส่นะครับ คือการกด Control นะครับ ด้วยมือหนึ่งนะครับ มือที่ถนัดนะครับ มือไหนก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับที่เมาส์นะครับ ของแต่ละอย่างก็จะไปอยู่ในสล็อตของมันเองนะครับในคลังแต่ตัวอย่างเราเห็นแค่ currency เวลาเล่นจริงเกิดขึ้นได้กับของทุกประเภทนะครับของประเภทสวมใส่จะไม่มีคลังเป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องลากใส่แต่ของพวกนี้เราสามารถเด้งเข้าไปได้แล้วในคลัง currency จะมีช่องใส่ของพิเศษนะครับผมแนะนำว่าเอาไปใส่ rune ก็ได้นะครับนะครับเพราะว่า stack stack ได้สูงแล้วก็จำนวนอาจจะมีไม่ได้เยอะมากอาจจะเหลือให้ช่องพอใช้ได้นะครับเพียงแค่เหล่านี้เราก็จะสามารถใช้คลัง currency ได้แบบง่ายๆแล้วถ้าใครงบเยอะนะครับซื้อคลัง unique นะครับคลังขวดนะครับคลัง essence หรือว่าคลัง gem มานะครับแล้วแต่สะดวกก็จะมีคลังพวกนี้ใช้ง่ายขึ้นแล้วของก็จะเรียงกันสวยงามมากขึ้นนะครับคลังพวกนี้จะมีฟีเจอร์พิเศษในการคัดกรองของให้เราหาของได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูการใช้งานคลังพรีเมียมกันบ้างสำหรับคลังพรีเมียมเนี่ยเป้าหมายของการซื้อมาคือเพื่อการตั้งขายของนะครับหรือเทรดทีนี้เนี่ยหน้าตาของเว็บเทรดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ Down for maintenance นะครับหน้าตาของเว็บเทรดจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่า สาระสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเว็บเทรดหน้าตาเป็นยังไงนะครับสาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าถ้าเราอยากจะเทรดของวันนี้อะไรก็ไม่เป็นใจนะครับถ้าเราอยากจะเทรดของเราทำอย่างไรนะครับสำหรับคลังพรีเมียมนะครับวิธีการทำให้มันเป็นคลังที่สามารถใช้เทรดได้เนี่ยเราคลิกขวาที่ชื่อคลังเช่นเดียวกันครับเราจะกดปุ่มใต้ชื่อคลังนะครับปุ่มที่เขียนว่า public นะครับปุ่มนี้เนี่ยจะทำให้ของทั้งหมดนะครับถูกหาได้ด้วยผู้เล่นคนอื่นนะครับนะแล้วทีนี้ครับมันจะมีการเงื่อนไขการตั้งราคานะครับมาทั้งหมดสามอย่างนะครับเงื่อนไขแรกคือไอเทมแต่ละชิ้นเราจะตั้งราคาเองเงื่อนไขที่สองคือตั้งราคาแบบต่อรองได้นะครับของของทุกชิ้นเงื่อนไขที่สามคือตั้งราคาแบบกำหนดล็อกนะครับสำหรับของทุกชิ้นผมแนะนำให้เราใช้แบบไอเทมทุกชิ้นตั้งราคาเองได้นะครับเราอาจจะตั้งชื่อว่า sales นะครับก็คือหน้าการขายนะครับโดยสำหรับคลังเซลล์เนี่ยด้วยความที่ของที่เราขายเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นประเภทอะไรเราจะไม่เปิด Affinity นะครับในคลังพรีเมียมเนี่ยเราจะเปิด Affinity ได้หลายอย่างแต่เราจะไม่เปิดเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะขายอะไรสมมุติว่าผมมีของที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันเป็นของเทพนี่หว่าผมอยากขายผมอาจจะมีจูอยู่เม็ดหนึ่งนะครับวิธีการคือผมจะไปที่คลังเซลล์นะครับเอาของชิ้นนั้นไปวางนะครับ แล้วผมก็จะคิดว่าเอ้ยผมจะขายเท่าไหร่ดีวะพอผมคิดได้ปุ๊บนะครับผมจะคลิกขวาที่ของชิ้นนั้นนะครับแล้วกดว่าเปลี่ยนจากโน้ตเป็น exact price นะครับหรือการตั้งราคาหรือตั้งราคาแบบต่อรอง negotiable price นะครับผมแนะนำให้ตั้ง exact price ตั้งราคาคร่าวๆของมันขึ้นมาครับศึกษาเว็บเทรดประเมินราคาหรือไม่ก็ใส่ไปมั่วๆนะครับคิดว่ามันดีมากนะครับเราก็อาจจะตั้งว่ามันราคาหนึ่งนะครับ chaos Mirror นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ราคาพวกนี้มาจากประสบการณ์ในการเล่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณเล่นไปนานๆคุณจะรู้เองนะครับ Currency ที่จะเป็น Currency กลางของเกมจากการคาดเดาของผมนะครับ ก็จะเป็น Exalted Orb นะครับ Chaos Orb นะครับ แล้วก็ Divine Orb ราคาเรียงกันตามนี้เลย Exalted ถูกสุดนะครับ Chaos แพงกว่า แล้วก็ Divine แพงกว่า Chaos นะครับสำหรับภาค สอง นะครับ ตั้งราคาได้แล้วก็กดตกลง ทุกคนในเว็บเทรดนะครับ ถ้าเขา search มาเจอไอเทมของคุณ เขาก็จะเห็นว่าอ้ามีคนขายไอเทมชิ้นนี้ที่ราคานี้ ถ้าเขาสนใจ เขาก็จะทักเรามานะครับ แล้วเราก็จะดำเนินการเทรดกันต่อไป ซึ่งเป็น part ที่ไม่ได้อยู่ในคลิปเรื่องการใช้งานคลัง แต่เพียงแค่นี้ครับ ก็จะใช้งานคลังโดยปกติได้ทั้งหมดแล้วนะ แน่นอนนะครับ คุณจะสามารถลองตั้งราคาแบบทั้งหมดของของที่อยู่ในคลังได้ เช่นนะครับ set exact price on all item นะครับ มันก็จะเลือกว่า อ้าว ไอราคาที่อยากขายทั้งหน้าเนี่ยเท่าไหร่ล่ะนะครับ ผมก็อาจจะบอกว่า อ่ะ exalt หนึ่ง exalt แล้วกัน ทุกอันที่อยู่ในนี้ราคาหนึ่ง exalt นะครับ เราก็ไม่ต้องตั้งราคาเลย พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะราคาหนึ่ง exalt พอดีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย เพียงแค่นี้ครับ ก็เป็นการใช้งานคลังพรีเมียมต่างๆ ที่คุณจะซื้อมาได้ใน PoE สอง แบบพื้นฐานกันแล้ว หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ